ผมโดนกล่าวหามาโดยตลอดใครมานั่งเจ้ากระทรวงนี้ ก็หาว่าเจ้ากระทรวงโกงปุ๋ยโกงยา
กระทรวงเกษตร
กระทรวงเกษตร ผมจะโกงที่ไหนครับ ผมไม่เคยโกง ผมแค่ผสมดินเข้าไปในถุงปุ๋ย
มัน
แต่ได้น้ำหนักเท่าเดิม น้ำหนักห้าสิบกิโล นะครับมีเนื้อปุ๋ยอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นดินล้วนๆโกงตรงไหน
นี่มัน
น้ำหนักก็ได้เต็มที่
อ๋อ มันเป็นสูตรปุ๋ยหรือว่ายังไงครับ
สูตรปุ๋ยครับท่านประธานครับ สูตรเสมอกันเขาเรียกสูตรสิบห้า สิบห้า สิบ แล้วเขาบอกมาเมื่อก่อนเขาบอกว่าถ้าจะทำลงหัวเนี่ยหมูเนี่ยขี้หมูเนี่ย ลงหัว ขี้วัวเนี่ย ทำให้มีใบ ขี้ไก่นะทำให้มีดอก
อ่า
ท่านประธานครับนี่คือสูตรดั้งเดิม พอนักวิทยาศาสตร์คิดขึ้นมาก็ เอ็น พี เค ไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัสต่างๆเรา
โอ้ท่านมีความรู้จริงนะเนี่ย
เอาท่านประธานครับวิญญาณของผมเนี่ย ท่ามกลางป่าเขา
นี่
ท่ามกลางป่าเขา เต็มไปด้วยไม้ไผ่สนเนี่ย ฝ่าแดดกลำฝนทุกคนอดทนสนใจ อ่อนแรงยังแข็งจะสู้งานสวมวิญญาณชาญเชื้อเกษตรไทยฝึกพลางเรียนพลางอย่างมีวินัยตามวิสัยเกษตรหาร ท่านประธานครับ
ใครให้ท่านร้องเพลง ท่านรู้จริง
รู้จริงสถาบันเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้
นี่ท่านทำแบบนี้จะเสื่อมเสียมหาวิทยาลัยไหม
ช่วงนี้จบมานานแล้ว
เป็นอยู่คนเดียวหรือเป็นทั้งมหาวิทยาลัย
ก็น่าจะเรียนมาคล้ายๆกันแต่ผมแตกกอ
ขย
แตกกอนอเหล่าออกไปทางอื่นนะ
ขยายพันธุ์ออกไป
ครับแทนที่จะเป็นกอข้าวผมมันเป็น กอกล้วยครับผม สิ่งที่เรากำลังทำกำลังเห็นเนี่ยนะครับให้รู้ว่าไม่ได้มีการโกงเกิดขึ้น แต่ทำแล้วไม่เต็มที่เท่านั้นเองครับกับสิ่งที่เราทำ คือหมายความว่าถ้าปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าเราก็เหลือปุ๋ยสูตรสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดแทน
สูตรเดียวกัน
สูตรเดียวกัน
แต่ลดตัวเลขลงมา
ลดตัวเลขลงไปเอาเติมให้น้อยลงไปนิดนึงนะครับหมายความว่าถ้า N ก็ไม่ถึงสิบห้าเหลือสิบเอ็ดหายไปประมาณสัก สองสาม อันไม่เป็นไรนะหยวนหยวนกันอะ คนไทยด้วยกันนะ นิดนิดหน่อยๆจะเป็นอะไรไปล่ะ
แล้วแล้วที่หายมันไปอยู่ที่ไหนครับ
ไปอยู่ที่ไหนล่ะครับบ้านผมมีไว้ทำไมครับ
สภาทอล์ค